สวัสดีครับ กระผมนายวรปรัชญ์ สว่างศรี นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยสุพรรณบุรี วันนี้จะมาอ่านบทอาขยานเรื่องลิลิตตะเลงพ่าย เบื้องนั้นนฤนาถผู้สยามิน เบี่ยงพระมาลาภิน ห่อนพอง สัตราวุธอริน หรือถูกองค์เอ่ย เพราะพระหัตถ์หากป้อง ปัดด้วยขอทรง บัตรมงคลผ้าไทย ทวารัฐแหวงเวียงเบี่ยงเสียนสะบัดตกใต้ อุกคลุกพลุกเงยงัด คอคดเสิกแห่ เบนบ่ายงายแงนให้ ท่วงทองที่ถอย พลอยพลำเพลียกท่าท่านในรน บัดราชฟาดแสงพลละพายฟอน พระเดชพระแสดงดล พระเด็จคู่เข็นแห่ ถนัดพระอังสาคน ขาดดาวโดยความ อุรารานร้าวเอิงแยกยนสยบ เอนพระองค์ลงทบเท้าดิน เนื้อคอคดซ้อนซบสังเวช วายชีวาสสุดสิ้น สู่ฟ้าเสวยสวรรค์